มีงบประมาณถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทในหนึ่งสมัยของอบจหากเราบริหารอย่างโปร่งใสรับรอง เรียกว่าปากท้องพวกเราชีวิตพาเป็นอยู่ดีแน่นอนเนาะยังไงฝากด้วยมีบัตรสองใบใบหนึ่งนายกขอเบอร์สามอีกใบสจก็ขอเบอร์สามนะยังไงขอโอกาสดูนโยบายดีๆเราในนี้นะขอบคุณครับ
กาสามสามได้เลยค่ะพี่
ขอบคุณครับงวดนี้มาแน่สามสาม
ไม่
อ้าวอ้าวพี่เบนพี่เบน เอามามามาถ่ายด้วยกันเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวชูเลย
ปีมัน
โอ้โห
บังหน้า
อย่าบังหน้าตัวเอง
โอเค คนคนนี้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 
อ้าวโอ้สุดหล่อมา เอฟ ซี อ้าวคนนั้นเอามา
นี่น้องฟิล์มน้องกาย
พี่เพนบางมือน้องน้องโชว์ป้ายพี่อยู่
ขออนุญาต ร้านลูกชิ้นไม้ยักษ์นะครับเข้าเฟรมด้วยเลยครับ แล้วก็ขอบคุณน้องฟิล์มน้องกาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แถมร้าน ยำปลาดุกฟูแล้วก็แหนมสดแหนมข้าวทอด
ขอบคุณครับคุณโบฝากด้วยนะ
นะครับรอบข้างนะครับ แล้วก็นี่ชอบนโยบายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทันสมัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
เบอร์สามยังไงขอฝากไว้ด้วย
สามร้อยหกสิบห้าวัน
ส่วน
ผมอยู่หมู่สี่ผมเลือกชัยวัฒน์น่ะ ชัยวัฒน์น่ะชื่อชัยวัฒน์
ศูนย์พัฒนา
หมู่สี่ไหนครับ
หมู่สี่เอ่อผมอยู่แพร่กษา
อ๋อเมืองเขต
ขอบคุณมากครับ
อำเภอเมืองผมเลือกชัยวัฒน์นะชื่อชัยวัฒน์น่ะ
แต่แต่นายกอะเบอร์เดียว
สวัสดีท่านครับ
ชัยวัฒน์
ทั้งจังหวัดไม่เป็นไรพี่
เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้ผ่านตรงบริเวณหอการค้า
ยังไงฝากนายกนะ
อยู่หมู่สี่ครับ
อ๋อชื่อชัยวัฒน์ใช่ไหม
ชัยวัฒน์ชื่อไอซ์ชื่ออะไร
นี่นายก
ใช่น้องไอซ์
อ๋อ
ชัยวัฒน์อ่าอ่าผมเลือกชัยวัฒน์
ไอไออ๋อ อันนั้นน่าจะเบอร์สอง
ผมผมจำไม่ได้ไปเรียนชัยวัฒน์
อ๋ออันนั้นสจเบอร์สองส่วนนายกเบอร์สาม
นโยบาย
มีบัตรสองใบฝากด้วยนะพี่
ของพรรคประชาชน
ครับผมได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นายกกับเบอร์สาม
แม่อยู่หมู่บ้าน
แล้วก็ผู้สมัครเบอร์สามนะครับ
โอ้ วันเล่นจำชื่อจริงคนไม่ได้เลยเรียกแต่ชื่อเล่น
ของ พรรคก้าวไกลเช่นเดียวกันเดี๋ยววันนี้
สวัสดีครับ อยู่ไหนครับผม
พึ่งนะครับสสพึ่งก็จะมาร่วมกิจกรรมกับเราด้วย
หมู่ใครล่ะ เบอร์อะไรไม่รู้ สจเอาเรียกว่าชัวร์ดูหน้าหน่วยมันมันจะมีอ๋อเบอร์สามเหมือนกันใช่ไหมโอเคงั้นง่ายเลยนายกเบอร์สามสจเบอร์สามขอทั้งสองใบนะ
อ่าสสพึ่งชมนะครับบอกว่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ อ้าวคือเบสอ๋อ
แกนนำของพรรคประชาชน
คนนี้
นี่ดูแล
ได้ได้งั้นคนนี้คนนี้โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
พัทยาอบจ
บอกแล้วโอเค
สมุทรปราการนะครับ
กาสามสามนะคะวันที่หนึ่งกุมภาของพี่สาม
ท่านติดภารกิจนะครับจากหน่วยงานแล้วก็เดินทางมาช่วยเป็นแกนนำที่จะเดินทางมาช่วยพรรคประชาชนหาเสียง
ทางนี้สวัสดีแล้วใช่ไหม
สวัสดียังยังยัง
ด้วยหมอเอ็กซ์นพดลสมยานนทนากุลด้านหน้าผมเบอร์สาม
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับยังไงฝากเบอร์สามนะพี่ขอโอกาสด้วยนะ
และจันเพ็ญทักษิณเบอร์สาม และสจในอำเภอบางพลีที่
ขอบคุณครับ ใบฝากไว้แล้วนะ
สามต่อไปนะคะหนึ่งกุมภากาสามสาม
เป็นผู้สมัครนะครับ
นะงวดนี้สามสามจำเลย
เบอร์สามนะครับ เดี๋ยวสสพึ่งเดินมาแล้ว
เจอแล้ว คุณตอนเจอกันแล้ว
ใช่ใช่
โอ้โหนี่เราเจอกันทุกตลาด
และและใน ระยะนี้เจอบ่อยหน่อยนะอย่าเพิ่งรำคาญนะไม่เป็นไรขอบคุณมากมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวตอนดึกๆมา ช้อปปิ้งใหม่นะครับซื้อของกินที่นี่ ของกินที่แม่สบายทองนี่ต้องบอกว่าหลากหลาย
ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะ
ของกินที่แม่สบายทองนี่ต้องบอกว่า
ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดเบอร์สามนะพี่การเลือกตั้งครั้งนี้มีบัตรสองใบ
นะครับของตลาดปู
อีกใบหนึ่งเลือกสจนะก็เบอร์สามเหมือนกันของพี่อยู่เขตนี้หรือเปล่าเอ่ยอ๋อถ้างั้นโอเคสามสามทั้งคู่ขอโอกาสด้วยนะ
วันนี้นะครับพรรคประชาชนพวกเราเบอร์สาม
ที่ต้องถามเพราะว่าบางคนอยู่เขตอื่นสจ สจเป็นเบอร์อื่นแต่นายกอะเบอร์สามทั้งจังหวัดอยู่แล้ว
ท่านเพื่อที่จะ ร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสมุทรปราการ
เนาะนายกใช่ผมหมอเอ็กซ์นะ
นะครับในอนาคต พวกเราเลือกได้นะครับ
นะ ส่วนนี้สจในพื้นที่ของเรา
สามสาม สามสามค่ะหนึ่งกุมภานะคะ
ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เป็นวันเสาร์นะคะพี่
ต่อเลยครับ สวัสดีครับอยู่บางพลีหรือเปล่าครับ ขอโอกาสเราด้วยนะในการเลือกตั้งครั้งนี้นะนายกเบอร์สามสจก็เบอร์สามนะเบอร์สามขอโอกาสด้วยนะ ยังไงพี่ผมขอโอกาสด้วยนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ฝากด้วยนะขอบคุณครับ
ฝากทีมพี่ทิมด้วยนะคะ สีส้มเนาะ ขอบคุณมากค่ะ น้องคนนี้เป็นพยาบาล
สวัสดีครับขอโอกาสด้วยนะพี่ผมลงนายกจังหวัดของเราเบอร์สามนะยังไงการเลือกตั้งครั้งนี้มีบัตรสองใบนายกเบอร์สามส่วนสจในพื้นที่เราก็เบอร์สามเหมือนกันขอโอกาสด้วยนะขอบคุณครับขอฝากใบหนึ่งนะ
ได้แล้วโอเค
อ๋อได้แล้วนะขอบคุณนะขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราทักทาย สีส้มทีมพี่ทิมนะคะ
สวัสดีนะครับพี่ยังไงขอโอกาสเราในการเลือกตั้งครั้งนี้นะ
นี่ได้เบอร์แล้วค่ะ
ครั้งนี้สำคัญมากเลยในการเปลี่ยนแปลงจังหวัดเรางบประมาณเรามีถึงหนึ่งหมื่นล้านในหนึ่งสมัยถ้าเราเอามาทำดีๆเนี่ยมันสามารถเติมเต็มโรงพยาบาลโรงเรียนเศรษฐกิจปากท้องได้ทั้งนั้นเลยขอโอกาสนะหมอเอ็กซ์นายกเบอร์สามสจก็เบอร์สามนะขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะพี่ยังไงขอโอกาสนะขอโอกาสในการเลือกตั้งครั้งนี้เราด้วยนะครับพี่ผมฝากใบหนึ่งนะผมลงนายกจังหวัดของเราเบอร์สามนะยังไงขอโอกาสด้วยในการเลือกตั้งครั้งนี้นะขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ผมไม่รบกวนเวลาผมฝากใบหนึ่งผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดของเรานะนายกตู่นันทิดาหมดวาระแล้วยังไงผมขออาสาเข้ามาทำงานนะพี่ผมขอฝากใบหนึ่งนะการเลือกตั้งครั้งนี้นะขอบคุณครับสวัสดีครับคนนี้ครับผมนี่หัวหน้าพรรค หัวหน้าเพ้งนี่หัวหน้าเพ้ง ครับผมขอบคุณครับ ฝากด้วยนะพี่ผมฝากใบหนึ่งนะไหนๆเจอกันแล้วผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดเราเบอร์สามนะพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะคะ
พี่ผมฝากใบหนึ่งนะผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดของเรานะเบอร์สามขอบคุณครับพี่ผมฝากใบหนึ่งนะผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดของเราเบอร์สามในพื้นที่นี้ถ้าพี่บ้านอยู่ตรงนี้สจของเราก็เบอร์สามเหมือนกันเลือกตั้งจะมีบัตรสองใบนะใบหนึ่งนายกขอเบอร์สามสจก็ขอเบอร์สามนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่ผมฝากด้วยนะ ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดเบอร์สามนะ ยังไงเสื้อสีส้มแล้วกาสีส้มนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งกุมภานะคะกาเบอร์สามสองใบ
ล็อกล็อกทางนี้เลย
เดินหมดแล้วแต่ว่าคุณหมอจะเดินแถวนี้ค่ะพี่หมอ
นี่ สวัสดีครับผมฝากใบหนึ่งผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดของเราเบอร์สามนะ
สามสองใบนะคะนี่นายกจ้ะ
ยังไงขอโอกาสครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณครู คุณครูฝากทีมสีส้มนะนะคุณครูนะขอบพระคุณค่ะ
ฝากด้วยนะผมหมอเอ็กซ์นะลงนายกจังหวัดเบอร์สามนะ ขอบคุณครับ
พี่หมอแถวล่างค่ะ ข้างล่างไปค่ะ ลูกค้าฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับป๊อปคอร์นอร่อยอร่อย ฝากด้วยนะ อันนี้สจในเขตเราเบอร์สาม
นายกนะคะ นี่นายกค่ะ
ส่วนผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดของเราที่เบอร์สามยังไงขอเราไปเป็นทีมนะ มาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองของเรานะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีปลาเผาอร่อยอร่อยนะ
สวัสดี
ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดของเราเบอร์สามนะ เหมือนในใบการเลือกตั้งมีบัตรสองใบนายกเบอร์สามสจก็เบอร์สามเหมือนกันจำง่ายๆเลยพี่งวดนี้สามสามมาแน่นอน
สามสาม
ขอโอกาสด้วยนะ
นั่น
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่กันหนึ่งกุมภานะหนึ่งกุมภานะคะ
ครับ
พี่พิมพ์เลยนะ
ต้องเอาตัวจริงมา
เอาตัวจริงมาค่ะ ต้องเอาตัวจริงมาใช่ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะ ผมหมอเอ็กซ์ผมลงนายกจังหวัดของเรานายกอบจนะเนาะเลือกตั้งหนึ่งกุมภามีบัตรสองใบนายกหนึ่งใบเบอร์สามสจอีกหนึ่งใบก็เบอร์สามนะ ขอเราไปเป็นทีมช่วยกันพัฒนาบ้านเราบางพลีบ้านเรานะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากไว้ใบหนึ่งนะ โอเค ขออนุญาตวางนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะพี่สามสองใบนะคะหนึ่งกุมภา
สวัสดีครับพี่ ผมขออนุญาตฝากเอกสารแนะนำตัวนะ มีนโยบายดีๆในนี้นะ ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดเบอร์สามสจเราก็เบอร์สามนะ โอ้งั้นเสร็จแล้วเย็นนี้ต้องมาฝากท้อง
ประจำ
ผมฝากอีกใบหนึ่งนะ ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดของเรา ขอโอกาสเราเข้ามาเปลี่ยนแปลงจังหวัดเราให้พัฒนาดีขึ้นนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเบอร์สามทั้งคู่นะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากเนื้อฝากตัว
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ผมขออนุญาตฝากนะ
หมอเอ็กซ์นะครับนพดลจงยาโรจนากุล
ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกของเราเบอร์สาม
หมอเอ็กซ์มีนโยบายดีๆเยอะมากเลยในหัดคัดตัวยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างสั้นๆเนาะ
ขอโอกาสเราในการพัฒนาท้องถิ่นครั้งนี้ด้วยนะ เลือกตั้งหนึ่งกุมภาพันธ์สองใบอีกใบหนึ่งสจเราก็เบอร์สามนะ
โรงพยาบาลของผู้สูงวัยโดยเฉพาะ สมุทรปราการนะครับนโยบาย
ขอโอกาสเราทั้งสองคนนะครับ
หนึ่งกุมภากาสามสามนะคะ
สาธารณสุข นะครับ
ขอบคุณครับ
ตู้หมอเปลี่ยนจากการเอาคนไปหาหมอเป็นเอาหมอ
อะโวคาโดอร่อยอร่อยผมฝากนะ
คน คนสมุทรปราการอยู่ใกล้หมอก็อุ่นใจ
ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดเบอร์สามนะครับการเลือกตั้งมีบัตรสองใบนายกเบอร์สามสจเบอร์สาม
นะครับตู้หมอตรงข้างบ้านความเช่า ได้ออกซิเจน นะครับได้หมดเลย
รับรองงวดนี้สามสามมาแน่นอนนะหนึ่งกุมภา
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็มีนโยบายความ
พักส้มเราด้วยนะพักส้มเรานะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นโยบายที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะอุ้ย
สวัสดีครับ ฝากใบหนึ่งให้คุณแม่
การสร้าง จ่ายของสมุทรปราการในการ
ขอบคุณครับ พี่ผมฝากใบหนึ่งนะ ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดนะพี่ ยังไงขอโอกาสด้วย จังหวัดเรามีงบถึงหนึ่งหมื่นล้านบาท แต่ที่ผ่านมามันมาไม่ถึงพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ขอโอกาสเราเข้าไปบริหาร แล้วก็ทำงานด้วยความโปร่งใสนะพี่ สามสามทั้งสองใบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ชามาด้วย
พี่ผมฝากใบหนึ่งนะผมหมอเอ็กซ์นะลงนายกจังหวัดของเราพี่ เบอร์สามนะการเลือกตั้งมีบัตรสองใบนายกเบอร์สามสจในพื้นที่ก็เบอร์สามเหมือนกันขอเราทั้งสองคนนะขอบคุณครับ
สามสองใบนะคะพี่หนึ่งกุมภานะคะกาสามสามนะคะ
ผมฝากด้วยนะพี่
หนึ่งกุมภากาให้เปลี่ยนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตรงนี้เรามีนโยบายดีๆนะคะ
ไม่รบกวนเวลาตำส้มนะขอฝากใบหนึ่งเนาะช่วยเราด้วยนะเบอร์สามทั้งคู่ทั้งนายกและสจนะขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากให้คุณแม่แล้วกันลูกนะขอบคุณครับพี่ผมฝากด้วยนะเลือกตั้งหนึ่งกุมภามีบัตรสองใบนายกเบอร์สามส่วนสจในพื้นที่ตรงนี้ก็เบอร์สามเหมือนกันมีบัตรสองใบนะสามสามทั้งคู่ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้สวัสดีนะครับไข่อร่อยอร่อยยังไงขอเบอร์สามด้วยนะมีบัตรสองใบนายกเบอร์สามสจเบอร์สามเลือกตั้งกันวันที่หนึ่งกุมภานะฝากเอกสารด้วยนะครับอ๋อได้แล้วเนาะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากด้วยนะพี่เลือกตั้งครั้งนี้สำคัญมากเลยอบจเรามีงบถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทมันสามารถดูแลคุณภาพชีวิตพวกเราได้อย่างดีขอโอกาสพวกเราพรรคประชาชนนะนายกเบอร์สามพี่ส่วนสจก็เบอร์สามเหมือนกัน จะมีบัตรสองใบนะ
หมอเอกก็มีนโยบายที่จะ
ยังไงงวดนี้สามสามมาแน่นอนหนึ่งกุมภาขอโอกาสนะ
พัฒนา ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงของจังหวัดสมุทรปราการขึ้นมาเป็นแห่งแรกๆของประเทศนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ ยังไงไม่รบกวนเวลาสั่งไก่พี่นะพี่ได้เอกสารแล้วแต่ต้องการมาแนะนำด้วยตัวเองผมหมอเอ็กซ์เบอร์สามแล้วก็สจในพื้นที่เราเบอร์สามนะพี่ฝากสนับสนุนด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เราพูดมาแล้วใช่ไหม
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินตรงนี้เลยไหม
กลับมาเดินอีกรอบนึง
อ่ะ
ครับเดี๋ยวพวกเราเข้าไปในหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ ไป เดินประชาสัมพันธ์นะครับ ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรแล้วก็จะกลับมานะครับ ทักทายกับพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนหัวค่ำนะครับที่นี่เนาะสวัสดีพี่ๆครับสวัสดีครับ
ไหนๆเจอกันแล้วฝากเบอร์สามด้วยนะผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดของเรานะเบอร์สามฝากด้วยนะส่วนนี้สจในพื้นที่ก็เบอร์สาม
เอ๊ะมันมันต้องเอารถให้พี่อ้อถ่ายรูปเนาะ
เรามีนโยบายดีๆนะตามเสาไฟเลยเนาะ
ต้องมีรถอีกคันถ่ายให้พี่อ้อถ่าย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก็บภาพทั้งสองคัน
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการพรรคประชาชนขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการโปรดเลือกหมอเอ็กซ์
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ดรนพดล
ดังไหมโอเคดังดังดัง
สมยานนทนากุล
ดังชัด
เบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สามเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สมุทรปราการ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในหมู่บ้านเอื้อนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาเดินอีกรอบหนึ่งเนาะก็
มาร่วมกันสร้างสมุทรปราการให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์โปรดเลือกหมอเอ็กซ์ดรนพดลสมยานนทนากุล
โซนผลไม้ยังไม่ได้เดินเนาะ อ่าคุณพึ่งมาแล้วนะครับสวัสดีคุณพึ่งด้วยครับสวัสดีครับ <chuckles>
เบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สามเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
อย่าลืมวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์กาให้เปลี่ยนสร้างอนาคตใหม่ให้จังหวัด
มีรถอีกคัน
เราไม่ได้เอา
สมุทรปราการก้าว
ไหม
รถอีกคันมา
ไกล เลือกหมอเอ็กซ์ดรนพดล
รถพี่เพนมี
ไม่หมายถึงผมไม่ได้เอามา
สมยานนทนากุล เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
รถ
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
พี่อ้อเดี๋ยวขึ้นรถพี่เชิด
ครับ
หรืออยู่นี่แล้วแต่
อ่าต้องต้องอ่าขึ้นรถสื่อครับ
เอาเอารถพี่เชิดเป็นกล้อง ขึ้นมาก่อนทั้งหมดเลยก็ได้
เนาะ เดี๋ยวผมขึ้นรถสื่อเนาะมันจะได้เห็นบรรยากาศของคุณหมอ โอเคครับเดี๋ยวเราลงกัน
สองคัน
ขอบคุณครับ
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
คันไหน
พี่ผมผมพี่ผมก็ต้องอยู่กับพี่อ่ะ
สมุทรปราการ พรรคประชาชน ขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการโปรดเลือกหมอเอ็กซ์ดรนพดล
รู้จากชื่อเราก็รู้อยู่แล้วเรา นอก อยู่ว่าอยู่แอปด้วยเหรอต่อแอปพี่แบบไหม
สมยานนทนากุล เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ มาร่วมกันสร้างสมุทรปราการให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์โปรดเลือกหมอเอ็กซ์ดรนพดลสมยานนทนากุล เบอร์สาม
ก็เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับจะมีรถที่นำ
เบอร์สามเบอร์สามเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
นำขบวนหรือว่านำรถของคุณหมอนะครับ
อย่าลืม
เพื่อที่จะเห็นบรรยากาศใน
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์กาให้เปลี่ยนสร้างอนาคตใหม่ให้จังหวัดสมุทรปราการก้าวไกล
การ หาเสียงเนาะในการปราศัยบนรถหาเสียงนะครับ
เลือกหมอเอ็กซ์ดรนพดล
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในหมู่บ้าน
สมยานนทนากุล
ซึ่งเป็นบ้านเอื้อ
เบอร์สาม
อ่าไปเก็บในรถก่อนครับ
เบอร์สามเบอร์สามเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
ขึ้นมาขึ้นมาเลยไหมคะขึ้นรวมกันก่อนเลยไหมคะ แล้วเดี๋ยวค่อยแยกข้างหน้าก็ได้ดีไหมคะ
ช่วงนี้เนนทั้งนั้นน่ะข้างนั้นน่ะพระหมดน่ะเนนทั้งนั้นน่ะ พรรษาไม่ใช่คือพรรษาไม่ถึง ในพรรษาถึงหัวพี่ใช่ไหมเนนคือพรรษาไม่ถึงอายุถ้าถึงเขาก็ต้องบวชพระไง ใช่ไหม ก็ดูดิครับพรรคพวกกสจกับมันก็เต็มแล้วคุณจะไปยังไงอ่ะ ตัวเราก็ใหญ่